โอ้ ร้านนี้ การ์ดยูกินะโอ้อลังการมาก <gasps> อยากได้ นี่เมตามอนพอต ตอนสมัยเล่นการ์ดยูกิจะใช้ตัวนี้นะฮะ ผมชอบนะ reverse แล้ว ทั้งสองฝ่ายทิ้งการ์ดบนมือหมดแล้วก็จั่ว5ใบนะครับ นี่ Scapegoat แพ้รับบาปครับ เห็นอย่างนี้นี่น่ารักน่ารักอย่างนี้นี่ถ้าเกิดคนใช้เป็นนี่จังหวะดีๆนี่เจ๋งมาก แล้วก็หนังสือจันทราครับ ให้คว่ำได้นะฮะความสามารถมัน นี่แล้วก็คลายฟิวชั่น คลายฟิวชั่น ดาบผนึกแห่งแสง ดาบผนึกแห่งแสงนะครับ ไหนมีตัวไหนอีกตอนเด็กๆเคยเล่น แบบ อลังการมาก นี่ร้าน นี้ เราจะมาอยู่กันตู้ยูกิกันสักแป๊บนึงนะฮะ รำลึกความหลัง นี่ไซโคช็อกเกอร์ ไซโคช็อกเกอร์นะนี่ตัวนู้น ตัวเด็กผมเลยนะลงมาแล้วกับดัก ไม่สามารถทำงานได้นะ ตัวนี้เบรเกอร์ ก็มีช่วงหนึ่งนี่เก่งๆกันนะเบรเกอร์ แล้วก็มีเอ็กโซเดีย เอ็กโซเดียอยู่ข้างบนนี่เอ็กโซเดียส่วนหัวมันนะ ไม่รู้มูลค่าเท่าไหร่ นี่น้องกบเห็นน่ารักน่ารักอย่างนี้นี่ความสามารถมัน สุดยอดเลยนะเมื่อไม่มีแผงหลังมั้งไม่มีแผงหลังไม่มีฟิวไม่มีแผงหลังมันจะโดดมานะ นี่เมื่อก่อนตัวนี้เก่ง ก่อนตัวนี้เก่ง ถ้าจำไม่ผิดคือมูฟมืด3ตัวมั้ง แล้วก็ลงมันได้แบบพิเศษนะ นี่ตัวนี้ก็เก่ง Franken นี่ ตัว2ดาวเห็นอย่างนี้นี่เก่งนะ Attack 700 Defense 500 นะ ลงมานี่จ่าย life point 5,000 แล้วก็เรียก monster fusion มาเล่นได้นะ แล้วก็แผงข้างล่าง นี่ตัวนี้ Dandy Lion นี่ตัวนี้ก็เก่งนะ แล้วก็แผงข้างล่าง นี่กลับใจนี่ตัวเด็ดผมเลย เมื่อก่อนโดนแบนด้วยนะ กลับใจ บาคุระนะในเรื่องบาคุระใช้นะ สามารถควบคุม monster ฝั่งตรงข้ามได้นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันอย่างอื่นนะครับ แล้วก็มาตู้นี้ฮะการ์ดฟุตบอลนั่นเองฮะอันนี้เรามาอยู่ที่แมนซิตี้นะครับ แมนซิตี้ ข้างล่างเป็นสิงห์บลูเชลซี แล้วก็ถัดมาเป็นอาร์เซนอลครับ แล้วก็ขยับมาด้านบน จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โอ้นี่มีปีเก้ฮะปีเก้ยังอยู่ แมนยูอยู่เลยนะปีเก้ ไป อันนี้ยูเวนตุส แล้วก็ ถัดมาจากตู้ฟุตบอลก็ได้กลายเป็น ตู้โปเกมอนนะครับ โอ้การ์ดโปเกมอนเยอะมาก เดี๋ยวเราลองเข้าไปเดินดูในร้านกันดีกว่านะครับนี่ที่จะเข้าเพราะนี่เลยเห็นด้านหลัง Black Magician Go นี่เดี๋ยวเราต้องเข้าเดินไปดูข้างหลังนะ นี่ ยูกิ เดี๋ยวไว้ถ่ายรายการเสร็จแล้วเดี๋ยวมาซื้อนะ แอบไว้ก่อน เราก็มาที่ จอมโจรคิสนะครับ อันนี้โคนันใส่ชุดจอมโจรคิสใช่ไหมเนี่ย นี่อันนี้ตู้เอวาเกเลียนนะครับ สวยมากเวลามันอยู่กันเยอะๆ โอ้โห นี่ดูนี่เลย ตู้เซย่า โพไซดอนนี่ตัวโคตรใหญ่นะ นี่เราก็มาดูตู้นี้ ตู้ มุโตยุกินะครับผม Black Nation Gold นี่สวยมาก ตัวละเท่าไหร่นะ 3,799 บาท อีกตัวหนึ่ง 1,599 บาทนะครับ แล้วก็มี Blue Eye ด้วย นี่ Blue Eye White Dragon นี่ชั้น 2 เป็นบรีดเทพมรณะนะครับ อิจิโกะ อิจิโกะมีตั้งแต่ตัวเท่าไหร่อ่ะ599ไอ้ข้างหลังตุ๊กตาสีเหลืองนะคอนนะ นี่งิน งิน งินผมว่าเท่นะ โซนนี้ก็เป็นโซนดราก้อนบอลนะครับ นี่ผมชอบฉากนี้ กำลังทำท่าบอลเกงกินะ นี่โงกุลทั้งตู้นะครับ โงกุลหรือโกคูนั่นเอง โซนโปเกมอนนะครับ นี่ลิซาดอน399นะ ตอนนี้ เรื่องโปเกมอน การเดินทางของซาโตชิกับปิกาจูก็จะจบลงไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปหาดูนะ แบบเห็นพวกอย่างเงี้ยคิดถึงตอนเด็กๆเลยนะ ที่แบบจำได้ว่าเคยเอาไปดีดเล่นกับเพื่อนนะ ดีด แล้วก็มีเป็นตัว อีบุย ตรงนี้ก็ได้เป็นโซนโปเกมอนทั้งหมดเลยนะ นี่ท่านี้น่ารักฮิโตะคังเงะกับลิซาดอนนะ ในบรรดาโปเกมอนเจนหนึ่งนี่ผมชอบ ฮิโตะคังเงะกับลิซาดอนมากสุดแล้วนะ เรียกว่าตัวสวมนิ้วปะ ตัวละ99 บาทนะ นี่เราพามาดูกล่องสุ่มนะครับ จากร้าน Toy Must Have นะครับ ของมันต้องมี ก็โซนนี้ พี่เขาเคยอยู่กันที่พันทิพย์งามวงวานนะ ไม่ต้องไปแล้วนี่มาอยู่กัน ชั้นนี้ทั้งหมดเลยนะ ชั้น2ของมิกจตุจักรนะครับผม ลองมาดูกัน นี่กล่องสุ่ม ดิจิมอน น่ารัก นี่ชุดนี้มาใหม่เลย อันนี้ชุดนี้มาใหม่เลยใช่ป่ะครับ อีบุย ใช่ป่ะ กล่องละ400 บาทนะ ยกกล่องก็3,600นี่ตัวจริงตัวจริงเขา มันมีฐานด้วยนะ ดูดิ น่ารัก เห็นพี่เขาบอกว่าตัวนี้คนมาหากันเยอะนะ มันน่ารักนะ
มันเป็นงานต่อคล้ายๆเลโก้อะค่ะ
อ๋อ มันต้องเอามาต่อด้วยนี่ ดูดิ มันเปิดได้ด้วยนะ แบบมันเล่นได้ด้วยเนาะ
เล่นได้ค่ะเล่น
ดูดิ โอ้ถ้ามันเอามารวมร่างกันได้นี่เจ๋งเลยเนี่ย ได้ปะมันเอามารวมร่างกันได้ปะ
อันนี้
นี่เป็นอย่างนี้
ไม่แน่ใจ
มีเป็นเสือก็มีนะ อันนี้อะไรอะก็อดซิลล่าเหรอ
ใช่ค่ะ
เสือก็อดซิลล่า อันนี้อะไรหนูแฮมสเตอร์เหรอ มีเพนกวิน มีหมาชิบะ มีหมูด้วยนะ
อันนี้มีโชว์ตู้ค่ะว่า
อ๋อ มีโชว์ตู้ด้วย เฮ้ยนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง นี่แล้วก็ตัวนี้นี่มีกล่องสุ่มแฮร์รี่พอตเตอร์ 3,790 บาทนะครับ กล่องสุ่ม